พูดถึงคำว่าแผนที่ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็คงจะเป็นเครื่องมือนำทางใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าในเส้นสายและสีสันต่างๆ ที่เราเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันซ่อนเรื่องราวอะไรของโลกเราเอาไว้บ้าง ในเนื้อหาชุดนี้เราจะมาลองถอดรหัสเหล่านี้ด้วยกัน และจะพบว่าแผนที่น่ะบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่การชี้ทางเยอะเลยครับ ใช่ครับคำถามง่ายๆ แค่นี้แหละ ที่อาจจะทำให้เรามองแผนที่เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าภายใต้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งหรือหน้าจอแอปเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเต็มไปด้วยเรื่องราวและความหมายที่ซ่อนอยู่เพียบเลยครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ แผนที่รถไฟใต้ดินที่ดูเรียบง่าย กับอีกอันนึงเป็นแผนที่ดาวเคราะห์ที่แบบโอ้โหรายละเอียดยิบย่อยเต็มไปหมด ทั้งสองอย่างเนี่ยเรียกว่าแผนที่เหมือนกันนะ แต่เล่าเรื่องคนละเรื่องกันเลย นี่แหละครับที่บอกว่าแผนที่มันมีหลากหลายรูปแบบมากๆ ทั้งจุดประสงค์ ทั้งหน้าตา แล้วก็ข้อมูลที่มันอยากจะบอกเรานะครับ โอเค ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเนาะ เราลองมาจัดกลุ่มแผนที่กันดูดีกว่าครับ หลักๆ เลยเนี่ย มันจะแบ่งได้เป็น สาม แบบใหญ่ ๆ ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือแผนที่ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ แบบแรกเลยนะครับ แผนที่ภูมิประเทศ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย มันคือแผนที่ที่บอกว่าพื้นโลกจริงๆน่ะหน้าตาเป็นยังไง มีภูเขา มีแม่น้ำ มีที่ราบสูงต่ำแค่ไหน สมมุติเราจะไปเดินป่าปีนเขาเนี่ย แผนที่นี่แหละครับที่จะบอกเราได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้ชันนะ ตรงนั้นเป็นเหวนะ หรือถ้าจะพายเรือก็จะรู้ว่าแม่น้ำมันไหลไปทางไหน พูดง่ายๆก็คือย่อโลกทั้งใบมาไว้ในกระดาษแผ่นเดียวนั่นแหละครับ พอเราดูเรื่องของธรรมชาติไปแล้ว ก็มาถึงโลกของมนุษย์กันบ้างครับ กับแผนที่แบบที่ สอง แผนที่รัฐกิจ แผนที่แบบนี้เนี่ยเขาไม่สนแล้วครับว่าตรงไหนเป็นภูเขา ตรงไหนเป็นแม่น้ำแต่จะโฟกัสไปที่เส้น เส้นที่มนุษย์เรานี่แหละ ขีดขึ้นมาเอง เพื่อจะบอกว่านี่เขตของฉัน นั่นเขตของเธอ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล ไปจนถึงเส้นพรมแดนระหว่างประเทศเลยครับ และแบบสุดท้ายครับ แผนที่เฉพาะเรื่อง อันนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้ลึกรู้จริงแค่เรื่องเดียวเลยครับ คือมันจะโฟกัสข้อมูลแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แต่จะลงลึกแบบสุดๆ ไปเลยอย่างเช่น แผนที่ที่แสดงให้เห็นว่าโรคระบาดหนักที่ไหนบ้าง หรือแผนที่ผลการเลือกตั้งที่แบ่งเป็นสีๆพวกนี้แหละครับ คือแผนที่เฉพาะเรื่อง มันช่วยให้เราเห็น pattern หรือรูปแบบบางอย่างที่ ถ้าดูข้อมูลเฉยๆอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ครับ เอาละพอเรารู้จักหน้าตาของแผนที่แต่ละแบบแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะอ่านมันยังไงล่ะ คือต้องบอกว่าแผนที่ทุกใบเนี่ยมันมีภาษาเป็นของตัวเองครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะเข้าใจสิ่งที่มันพยายามจะสื่อสารกับเราเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ไวยากรณ์พื้นฐานของมันกันก่อนครับ ซึ่งไวยากรณ์ที่ว่าเนี่ยก็คือองค์ประกอบพื้นฐานเหล่านี้เลยครับหนึ่งเลยคือ ชื่อแผนที่ ต้องดูก่อนเลยว่าแผนที่นี้มันเกี่ยวกับอะไร สอง คือมาตราส่วนครับ จะได้รู้ว่าระยะทางในแผนที่เนี่ยพอไปอยู่บนโลกจริงมันไกลแค่ไหน สาม ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆ พวกไอคอน พวกสีสัน ที่เขาจะบอกไว้ในคำอธิบายว่าแต่ละอย่างหมายถึงอะไร สี่ คือทิศ สำคัญมากจะได้ไม่หลง ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกศรชี้ไปทางทิศเหนือ และสุดท้ายคือเส้นโครงแผนที่ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อละติจูดลองจิจูดนั่นแหละครับ เอาไว้ระบุพิกัดเป๊ะๆพอเรารู้ครบทั้ง ห้า อย่างนี้ปุ๊บ โอ้โห ทีนี้แผนที่แบบไหนมาเราก็อ่านได้หมดแล้วครับ ทีนี้พอเรารู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้ว อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะแล้วมันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆหรอคำตอบคือสำคัญมากครับสำคัญกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยด้วยซ้ำเพราะจริง ๆ แล้วแผนที่เป็นเครื่องมือที่ขับเคลื่อนโลกเราอยู่เบื้องหลังในหลาย ๆ เรื่องแบบที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ คือมันอยู่ในแทบทุกอย่างจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างการเปิดแอปแผนที่เดินทางไปทำงานทุกวัน การวางแผนไปเที่ยว ไปจนถึงเรื่องสเกลใหญ่ ๆ อย่างการรายงานเส้นทางพายุ การวางแผนสร้างถนน สร้างสายไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเรื่อง serious serious อย่างการวางแผนยุทธศาสตร์ทางการทหาร หรือการเจรจาปัญหาเขตแดนระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้ใช้แผนที่เป็นพื้นฐานทั้งนั้นเลยครับ แต่รู้อะไรไหมครับ การที่เรามองเห็นภูเขา เห็นแม่น้ำหรือเห็นเส้นแบ่งเขตแดนในแผนที่เนี่ย มันเป็นแค่step แรกเท่านั้นเองนะ พลังที่แท้จริงของแผนที่มันอยู่ลึกกว่านั้นครับ มันอยู่ที่ความสามารถในการอ่าน และตีความโลกของข้อมูลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพที่เราเห็นต่างหาก ใช่เลยครับ การอ่านแผนที่เก่งๆ เนี่ยมันไม่ใช่แค่การท่องจำว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร แต่มันเหมือนกับการที่เราได้สวมบทเป็นนักสืบเลยนะ คือเราต้องมองหาความเชื่อมโยง มองหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลจุดต่างๆ แล้วค่อยๆ ประติดประต่อมันขึ้นมาเป็นเรื่องราว เรื่องราวที่แผนที่ใบนั้นกำลังพยายามจะเล่าให้เราฟังอยู่ครับ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ ครับว่า ครั้งต่อไปที่เราหยิบแผนที่ขึ้นมาดู ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ในแอป หรือแผนที่กระดาษ เราจะมองเห็นอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้าง ลองสังเกตดูนะครับ และจะพบว่าโลกในแผนที่มันน่าค้นหากว่าที่เคยเห็นเยอะเลยครับ